ตามสไตล์ผม
นี่ปลามาดูปลา พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งโลมานะครับ
เอา
เรื่องตกตกระยะไหนครับเนี่ย
สามเก้าครับ
สามเก้าครับผม อันนี้มีปลายี่สก หนึ่งตัว
ตามสไตล์ไม่ professional
<laughs> ผูกอย่างเดียวโอ้โหนู้นทางนู้นโดดนี่ตัวใหญ่นะกี้
นี่นี่หมูพกอยู่แล้วแต่
ไอ้โอ้โหตัวนี้ไซส์เริ่มสวยขึ้นมาเนาะ นี่ ไซส์นี่เริ่มสวยขึ้นมานะครับ แม่ออน ไซส์นี้ สวยๆแล้ว เริ่มสวยขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค นี่ไม่พลาดมาทีไรต้องมีตัวนะครับ สายนี้นะครับ เหยื่อเด็ดนะครับนี่
ฟุกฟุกพี่ฟุก
<laughs> มันต้องมีเหยื่อดีครับ <laughs> โดนแล้วนี่ไงครับเห็นไหมครับ สุดยอดสุดยอดไหนดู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 เต็มปากไหม มาดูมาดูดู ใกล้นี้ นี่นะครับ เต็มปากนี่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  ลายกาดนะครับ <laughs> จากนั้นนะครับปลานิลรุ่นนี้เริ่มมานะครับ ระยะสองเจ็ดนะครับ แม่ออนนะครับอ่างแม่ออนนะครับ ออน ผมว่ามันคนละไซส์กับห้วยบกนะเนี่ย โอ้นะขอดูหน่อย โอ้โหนี่มัน มันได้เอาตะช่างมาเนี่ย ผมว่าเกือบสามนะ เนาะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบอ่ะ สองเจ็ดสองแปดนี่มีเนาะ
อ่าประมาณ
มีแน่สองเจ็ดสองแปดเนี่ยนะ โอ้โห มันใหญ่กว่าห้วยบกนะ
ใหญ่กว่า
เนาะพี่เนาะ เนี่ยสองเจ็ดสองแปดนี่มีแน่ โอ้ไปปล่อยปลาเปิ้ลเนี่ย <laughs> หาใช้ยากนะ
ไม่ค่อยได้เห็น
อืม โอ้โหสวยมากสวยมาก โอเคครับขอบคุณ
And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing?
ป่าปกไม่เห็นหน้าโอ้ อืม
มาแล้วครับ ป่าเหงาครับ นี่
ฟังอ่อนแต่กะ เร็วเก็บกดสามวันแล้วอะ <laughs> เล่นก่อน ว่าอะไรครับ ตะเพียนมาแล้วครับปลาเง่าตัวแรกสามวันแล้วโผล่มาแล้ว
เออเตะอะ
จะโดนงัวไปแล้ว โอ้ไซส์ใหญ่ครับ โดนแล้วนะครับสามวันผ่านไป ในที่สุด ก็โดนแล้ว ยังบ่รู้ว่าไซส์ไหนนะครับ ตอนเช้าไซส์ใหญ่โดดตลอดเสียปั๊ม สะดุ้งสะเด็นหมดนะครับ ลั่นดังเหลือเกิน
เข้ายังประตันอิ่มเลยอ่ะ
กำลังกินข้าวครับ โมงนี้ต้อง สงสัยต้องกินข้าวรอมันข้าวครับวันไหนไปกินข้าวมากินครับ เอาครับ มาแล้ว มาแล้วเอาครับหมายนะครับมือคลิปนะครับมาช่วยแล้วครับ <laughs> ยังมาหูใส โอ้ป่าบ้าหรือเปล่า
สิ่งที่ผมค้นหาเลยครับ
ป่าบ้าหรือเปล่าครับมาแล้วครับเหลืองๆมา ป่าบ้าครับป่าบ้าครับแซมบ้ามาแล้วนะครับ แทนแทนพระเอก เอาละครับ ว้าวใส่สามครับใส่สามครับใส่สวยครับโอ้โอ้โอ้ นะครับ มือ มือตัก จึงเล็กน้อยนะครับโอ้สามสี่ได้อยู่นะครับมือตักจึงเล็กน้อย ติดคลิป เอาปิดกล้องกันนะครับ
Demons quiet, yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.